สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีพี่น้องสบายดีวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันที่13แล้ว ตอนนี้บาโบอยู่ที่สถานีสยามเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสถานีสยามนี่จะเป็นรถไฟฟ้า BTS ที่ สามารถเชื่อมต่อไปยังแลนด์มาร์คที่ เป็นจุดเด่นนับสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ ด้านล่างก็จะมองเห็นนะฮะ แลนด์มาร์คหรือว่าจุดที่จะเล่นน้ำสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมครับ จากหน้าห้างสยามพารากอนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบาโบจะไปสยามสแควร์นะครับ ตอนนี้บาโบก็มาถึงแล้วนะครับ ทางที่จะไปสยามสแควร์ครับท่านผู้ชมครับ จุดเล่นน้ำของ สยามสแควร์เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปถึงไหมครับ
จุดนี้จะมีสไลเดอร์นะฮะ สไลเดอร์ยาดมโป๊ยเซียนนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเวลาของ
แถวยาวมากเลย
ก่อนจะบ่ายโมงนะฮะ
ยาวไปถึง BTS เลย
ว้าว
ขยับมานิดนึงนะฮะขยับมานิดนึง อย่าไปบังหน้าร้านค้าเขานะจ๊ะ
ตอนนี้บ่าวโบก็อยู่ที่สยามสแควร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมีปาร์ตี้โฟมครับฝั่งนี้ครับ ว้าว อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ว้าว ขอบคุณนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยมหาสงกรานต์ สุดยอด เริ่มแล้วนะครับสงกรานต์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสยามสแควร์ครับท่านผู้ชมครับ เชื่อเลยว่าตอนนี้ก็เป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นสงกรานต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายๆนะครับจะมีมาอีกเยอะเลยครับ โอ้โห พร้อมเรียงครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับน้ำวันสงกรานต์นะฮะสุขตัวล่าบ หาสงกรานต์นี่ คือสยามสแคว
Police or security guard which is near you.
ร์ นี่คืออีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยวนะครับ
Or you can also come to contact us at
สามารถเดิน ทางมาเที่ยวหรือว่าเล่นน้ำสงกรานต์ได้นะครับเพราะว่าจุดนี้จะเดินทางสะดวกสบาย
the information center, which is located
ด้วยรถไฟฟ้า
opposite to the water slide.
BTS นะฮะ
Thank you.
ฝั่งด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปเชื่อมต่อกับ
各位来宾，我们欢迎您来参加我们今年的泼水节活动，在 Siam Square。我们诚心的欢迎您来参加我们的活动，也希望您会很高兴，会很开心的做。
ถนนพญาไทนะครับ ว้าวฝั่งนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์นะฮะ นี่แหละครับคือประเทศไทยนะครับชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะฮะ ว้าว ฝั่งนี้ก็จะมีลานกิจกรรมนะฮะ อันนี้น้ำแข็งครับน้ำแข็งเต็มถังเลยครับ ว้าว สนุกสนานแน่นอนนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับช่วงเย็นนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวมาสมทบกันอีกนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาเที่ยงนะครับเพราะว่าผู้คนยังไม่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็จะเป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายนี้คนจะมาเยอะแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของประเทศไทยนะครับหรือว่ากรุงเทพมหานคร โอ้โหมีปืนด้วยครับ ที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำนะครับ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับท่านใดที่พร้อมก็บาโบแนะนำอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะฮะของการเล่นสงกรานต์ วันนี้นะครับวันที่ 13ท่านผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมพร้อมเลยครับกับการเดินทางมาสงกรานต์นะฮะ
แสดงสัญลักษณ์กากบาทบนหัวนะครับทีมงานจะได้เข้าไปชาร์จท่านโดยทันทีด้วยนะครับ
อันนี้คือทางเข้านะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะฮะท่านผู้ชมครับที่ เป็นสถานีที่มาจากสนามกีฬาและ มุ่งหน้าไปสถานีสยามครับท่านผู้ชมครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เดินเข้างานนะฮะฝั่งนี้เป็นฝั่งสยามสแควร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะตรงไปที่MBK ครับ ปืนฉีดน้ำครับเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้บ่าวผู้จะเดินทางไป ที่ หน้าห้างสยามพารากอนนะครับ โอ้โห เริ่มจะคลึกครื้นแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละสงกรานต์ของประเทศไทยก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับแต่งตัวสวยงามน่ารักน่ารักนะครับ ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกของวันสงกรานต์นะครับแต่ก็มีการเล่นน้ำนะฮะสงกรานต์กันมาก่อนหน้าแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 10ตอนที่บ่าวพวกเขาไปงานนะครับภายในงานก็จะเน้นในเรื่องของการแต่งกายนะครับไม่โป๊นะฮะ บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่ เส้นทางที่จะเดินทางไปหน้าห้างสยามพารากอนนะครับ เตรียมพร้อมครับปืนฉีดน้ำ ถือว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มจะมารวมตัวกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเส้นทางที่ลงมาจาก BTS นะฮะสยามนะครับแล้วก็จะลง มาเดินทางเข้าไปในสยามสแควร์นะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีทางเชื่อมต่อจาก BTS เข้าไปยังห้างสยามสแควร์นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่อยากจะเดินลงมาภายด้านล่าง ม่วนซื่นวันสงกรานต์นะครับ บรรยากาศด้านบนนะฮะมุมสูงๆ เดินทางไปต่อหน้าห้างสยามพารากอนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศก่อนเล่นสงกรานต์นะฮะ วันที่ 13 เมษายน 2567 ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ จะเดินไปอย่างลานหน้าห้างไอคอนสยามเอ้ยขอโทษขออภัยครับสยามพารากอนครับ นักท่องเที่ยวนะฮะก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสนะฮะ แบบลายไทยนะครับ บ่าวโบ้ก็จะเดินเข้าไปตรง อย่างลานหน้าห้าง สยามพารากอน ว้าว สวยงามนะครับพี่น้องครับสวยงามวันสงกรานต์ไทยนะฮะ บรรยากาศภายในห้างนะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี การถ่ายรูปนะฮะ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากสวยงามเมืองไทยนะครับวันนี้ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำแน่นอน บอกเลยว่าสงกรานต์ไทยคลายร้อนเดือนเมษา โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะฮะหน้าห้างสยามพารากอนนะฮะช่วงเวลาเที่ยงครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับเจอกันแน่นอนท่านผู้ชมท่านไหนที่ว่างนะครับหรือว่ายังไม่มีจุดที่จะไปเช็คอินหรือว่าเล่นน้ำสงกรานต์บ่าวโบ้ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะครับสยามพารากอนนะฮะใกล้ด้วยครับเดินทางง่ายสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้า BTS ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปนะฮะท่านผู้ชมกับการเล่นน้ำสงกรานต์ว่าบ่าวโบ้จะไปที่ไหนต่อนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วว้าว รถไฟฟ้า BTS มาแล้ว สะดวกสบายการเดินทาง สุดยอดครับสุดยอด